พี่แล้วทำไมถ้าใจอยากจะรัก story ที่ 12 ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยหัวทองได้เข้าไปหาพระเอกเพราะว่าอยากรู้ว่าพี่ชายของอากิโกะเนี่ยเป็นคนแบบไหนนั่นเองพอหัวทองได้อยู่ต่อหน้าของพระเอกเธอก็ได้พูดว่ามาส่องสาวๆเป็นอาหารตากลางวันแสกๆแบบนี้เนี่ยกล้าดีเหลือเกินนะคิมิโนะโคจิอาคิโตะซึ่งในด้านของพระเอกเนี่ยก็งงครับว่าไม่รู้จักกูได้ไงวะในด้านของหัวทองก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องตอบนั่นเองและท่าทางของคิมิโนะโคจิอากิโตะทำให้เขานั้นรู้สึกแปลกใจมากถ้าเป็นผู้ชายอื่นเมื่ออยู่ต่อหน้าของอนาตาเซียแล้วก็ไม่มีทางที่จะถามตอบได้อย่างใจเย็นแบบนี้หรอกจากนั้นเนี่ยหัวทองก็ได้ถามพระเอกว่านี่เธอยังซิงอยู่อย่างนั้นเหรอซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นเนี่ยพระเอกก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยครับและหัวทองเนี่ยก็บอกว่าเธอเองก็ยังซิงอยู่เหมือนกันและหัวทองอนาตาเซียเนี่ยก็ได้ถามพระเอกว่าพระเอกเนี่ยมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอพระเอกก็เลยบอกว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาจะมาย้ายโรงเรียนมาเรียนที่นี่นั่นเองก็เลยมาขอดูโรงเรียนสักหน่อยนะและในด้านของหัวทองอนาตาเซียนั้นก็เลยขอนำทางให้กับพระเอกนั่นเองและหัวทองเนี่ยก็ได้แนะนำตัวให้กับพระเอกครับว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่านาสุฮาระอนาตาเซียนั่นเอง ด้วยเหตุนี้คิมิโนะโคจิอาคิโตะได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนและเรื่องราวหลังจากนั้นก็ทำให้อนาตาเซียนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่ามีสาวน้อยที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่มีชื่อว่าคิมิโนะโคจิอาคิโกะคอยอยู่เคียงข้างนั่นเองตัดภาพไปยังปัจจุบันครับที่คุณน้องสาวเนี่ยพยายามเรียกหัวทองอนาตาเซียนั่นเองว่าทำไมวันนี้เธอถึงได้ทำตัวแปลกๆจังวะและคุณน้องสาวเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็สามารถบอกเขาได้เพราะพวกเรานั้นคือเพื่อนร่วมสภานักเรียนกันยังไงล่ะหัวทองเนี่ยก็เลยถามคุณน้องสาวไปว่าสมมุติว่าไม่มีชุดชั้นในใส่และต้องรออีก 2-3 วันก็ไม่ไหวในกรณีนี้ถ้าเป็นคุณจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ยังไงคุณน้องสาวเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเขาแล้วก็เขาเนี่ยจะซื้อชุดชั้นในในร้านสะดวกซื้อเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะนะหรือไม่ก็ถ้ามีตัวที่ยังไม่ได้ซักก็เอามาซักกับมือซะและเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้แห้งหัวทองเนี่ยก็เลยบอกกับคุณน้องสาวไปว่าไม่เบาเลยนี่คิมิโนะโคจิอาคิโกะซึ่งการที่หัวทองเนี่ยชื่นชมคุณน้องสาวนั้นทำให้คุณน้องสาวเนี่ยรู้สึกแปลกๆนั่นเองหัวทองเนี่ยก็เลยจูบไปที่แก้มของคุณน้องสาวสักหนึ่งดอกและทำให้คุณน้องสาวเนี่ยตกใจสุดๆไปเลยและในตอนนั้นลมก็ได้พัดกระเพิงของหัวทองนั่นเองและทำให้คุณน้องสาวเนี่ยรู้ว่าหัวทองไม่ได้ใส่กางเกงในตัดภาพมาที่พระเอกกับหัวแดงครับที่ตอนนี้เนี่ยมาถึงหอแล้วตามมาด้วยหัวงอกกับโลลิและสุดท้ายตามมาด้วยหัวทองกับคุณน้องสาวนั่นเองแล้วสรุปแล้วเงาสีเขียวๆนั่นมันคืออะไรกันแน่และในตอนนั้นข้างหอก็ได้มีเสียงดังขึ้นจะทำให้พวกสาวๆเนี่ยหวาดกลัวสุดท้ายแล้วก็พบว่าเป็นบก.ของพระเอกนั่นเองซึ่งคุณบก.เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้เองเห็นไม่มีใครก็เลยเดินวนดูรอบๆอ่ะนะแล้วถ้าไม่ใช่คุณบก.แล้วแสงเขียวๆที่อาริสาเห็นคืออะไรกันแน่จากนั้นก็มีแสงเขียวๆจำนวนมากมายได้แสดงขึ้นจนทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยหวาดกลัวแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นแค่แมวเท่านั้นพอรู้ว่าเป็นแมวเนี่ยทุกคนก็ต่างสบายใจอะไรกันแค่แมวเองแหละเนี่ยหัวทองเนี่ยก็ได้พูดว่าความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้หวาดกลัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะและในด้านของหัวแดงก็บอกว่าเป็นบทสรุปที่น่าเบื่อจริงๆและหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมีลูกไฟสีเขียวๆมาหาพวกเขานั่นเอง
ความรักน่ะมี แต่ปัญหาอยู่ที่น้องสาวนี่แหละเนอะ
สุดท้ายแล้วก็ทำให้พวกสาวๆเนี่ยไม่กล้าที่จะนอนในห้องของตัวเองนั่นเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะนอนในห้องของพระเอกทุกคนเลย แม้กระทั่งบกของพระเอกก็ไม่เว้น ในด้านของพระเอกก็ได้ถอนหายใจและบอกว่าเฮ้ยงั้นก็รีบนอนเถอะ จะได้เช้าไวๆ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็พบว่าโลลีเนี่ยนอนอยู่บนตัวของพระเอกโดยที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยสักอย่าง ซึ่งพอหัวแดงได้เห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็เลยถอดด้วย และเธอก็ยังจับคนอื่นๆเนี่ยถอดด้วย ซึ่งโลลีเนี่ยเธอก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่อยู่กับพระเอกตอนเด็กๆแล้วล่ะ เวลาเธอนอนเนี่ยเธอก็จะหลุดเสื้อผ้าของเธอเนี่ยก็จะหลุด ซึ่งในด้านของหัวแดงเนี่ยก็พยายามที่จะถอดเสื้อของอานาตาเซีย แต่ก็พบว่าเธอเนี่ยได้ใส่เสื้อที่โคตรจะบางและเห็นไปถึงข้างในเลย และข้างในก็ไม่ได้ใส่อะไรด้วย จนทำให้คนอื่นๆเนี่ยตกกระจายกันหมด และสิ่งที่เธอพูดนั่นก็คือ
ไงจ๊ะ
และก็ได้จบสำหรับพี่แล้วทำไมถ้าใจอยากจะรักตอนที่ 12 และจบบริบูรณ์สำหรับอนิเมะนะ ที่จริงแล้วก็ยังมีต่ออีกนิดหน่อย แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไปหาดูเองน่าจะดีกว่า
จะภายนอกหรือว่าสมองก็ธรรมดา ไม่มีแม้เศษเสี้ยวของความกล้าในหัวใจ สำหรับคนธรรมดาอย่างผมที่ไม่มีพรสวรรค์อันใดนั้น เป็นสถานการณ์ที่ตึงมือเสียเหลือเกิน ไม่ว่าหญิงหรือชายก็ซอยเรี่ยราดประธานนักเรียนเผากินเนื้อ ทุกคนต่างยอมรับ รองประธานผู้ยากจะต่อกร ฝ่ายบัญชีผู้ให้ความสำคัญกับมิตรภาพยิ่งกว่าสิ่งใด ผู้ดูแลที่แสน perfect นอกจากเรื่องอายุ
พี่คะ
เยอะ
<laughs> ร้อนแรงไม่เปลี่ยนเลยเนอะ
อย่ามาจ้อแจ้กันแต่หัววันสิยะ
เอ๊ะ
แล้วก็ น้องสาวอ่อนหัดของผมที่รับหน้าที่เลขา ถ้าอยู่กลางวงล้อมของคนพวกนี้แล้วแล้วก็ อย่าหวังเลยว่าชีวิตแบบคนธรรมดาจะมาเยือน แต่ว่า ความมุ่งมั่นของผมที่จะปกป้องอากิโกะนับจากนี้ไปก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อการนั้นแล้วจำเป็นจะต้องกำจัดสิ่งที่มีวี่แววว่าจะเป็นอันตรายกับอากิโกะไม่ให้เหลือแม้แต่อย่างเดียว แม้สิ่งนั้นจะเป็นตัวผม ฮิเมโนะโคจิอากิโตะคนนี้ก็ตามที ถ้าจะถามว่าทำไมผมถึงเป็นปัจจัยอันตรายสำหรับอากิโกะน่ะเหรอ มันก็แค่เรื่องง่ายๆนั่นก็เพราะว่าแท้จริงแล้วผมกับอากิโกะน่ะไม่ได้มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกันยังไงล่ะครับ
พระเอกกับคุณน้องสาวของเขานั้นไม่ได้เป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริง